ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้านบาจ๊อดช็อปเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผ่าแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เรามีโค้ดใหม่มาแจกนะครับผมนะฮะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดจากทางผู้พัฒนาเองเลยนะครับผมนะเป็นโค้ด อี เอฟ พี คูณสองนั่นเองซึ่งโค้ดตัวนี้ผมนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถที่จะก๊อปแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับก็รีบใช้กันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นโค้ดที่สามารถหมดอายุได้นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะขอระบายนิดนึงละกันนะครับผมนะฮะว่าทางตัวเกมนั้นอัปเดตช้าไปหรือเปล่านะครับผมนะฮะทางด้านของเกมหลายๆอย่างนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Pet Simulator หรือจะเป็นทางด้านของ Anime Adventure หรือจะเป็นทางด้านของ All Star นะครับผมนะหรือว่าไปถึงเกมอื่นๆมากมายเลยนะครับผมนะฮะก็ทำการอัปเดตไปกันตามๆกันนะครับผมนะแต่ทาง Blox Fruits ของเราฉีกเลยนะครับผมนะฮะยังไม่อัปเดตแม้แต่เงาเลยนะครับผมนะฮะโอ้โห จิตใจ จี เอ็ม เขาทำด้วยอะไรนะครับผมน้องๆและมีอยู่สองอย่างด้วยนะครับผมนะฮะในช่วงนี้ที่เห็นกันบ่อยที่สุดก็คือสปอยนะครับผมนะฮะสปอยจะทำยังไงรู้ไหมครับผมนะฮะก็คือการแจกโค้ดมีอยู่สองอย่างนะครับผมนะฮะไม่บอกด้วยว่าอัปเดตวันไหนนะครับผมนะฮะปล่อยให้งงต่อไปเฮ้อนะโอ้ยแอดมินนี่คือสุดยอดจริงๆนะคุณผู้ชมมึงจะกำหนดมาได้ไหมว่าเดือนหน้าเนี่ยอัปเดตแน่มึงไม่ต้องบอกวันก็ได้บอกเดือนมาก็ยังดีนะครับผมนะฮะแหม ไม่บอกอะไรให้กูรู้เลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะก็ขออนุญาตบทไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งใจมาเอาโค้ดเนี่ยก็สามารถปิดคลิปวิดีโอนี้หนีไปได้เลยนะครับผมนะฮะแต่สำหรับใครนะครับผมนะฮะอยากสนุกกับความบันเทิงต่อนะครับผมนะฮะรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบก็แล้วกันนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ <laughs> วิ่งถอยหลังได้ด้วยโอเคเราตัดมาที่หน้า YouTube กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เวลาประมาณสิบแปดชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะฮะเขาได้ทำการแจกโค้ดออกมานะครับซึ่งพี่เนี่ยนะครับผมนะตื่นสายนะครับผมนะฮะตื่นไม่ทันก็เลยทำคลิปช้านั่นเองนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกนะครับผมนะฮะทางตัวเกมนั้นเขาได้ทำการแจกโค้ดออกมาแต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่โค้ดนะครับผมนะเขามีวิดีโอสั้นๆหรือว่ายาวๆก็ไม่รู้นะครับผมนะตั้งสิบเจ็ดนาทีเขาได้ทำการนะครับผมนะฮะฟาร์มตั้งแต่โลกแรกหรือว่า Noob to Pro ของเขาเนี่ยนะครับผมนะฮะอีเวนต์ของเขาเนี่ยก็คือการฟาร์มตั้งแต่เวลแรกๆเนี่ยไปจนถึงเวลตันหรือว่าไปโลกที่สองโลกที่สามนั่นเองนะครับผมนะฮะกูเห็นอย่างนี้มาประมาณ สามสี่ อี พี แล้วมึงยังฟังไม่จบเลยโอ้โหนะครับผมนะฮะแต่ว่าในคลิปนี้เขาบอกว่าเขาจะฟาร์มจนจบเลยนะครับผมนะฮะก็คือตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลเจ็ดร้อยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูซิว่าเขาจะไปโลกสองยังไงนะครับผมนะบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้ จี เอ็ม แม่งเหมือนโปรเลยคุณผู้ชมฮะเปิดฉากมานะครับผมนะทางพัฒนาเขามีเลเวลเริ่มต้นอยู่ที่เพียงแค่ห้าร้อยเท่านั้นนะครับผมนะฮะแต่ด้วยความที่มันเป็นแอดมินนั่นแหละนะครับผมนะฮะก็คือสามารถเลือกที่จะทำเผ่าไหนก็หรือมึงมึงไม่ได้ทำนี่วะมึงเสกเอาเลยเหรอเนี่ยโอ้โห มึงเลือกเป็นเผ่าไซบอร์กเป็นเผ่าที่ฟาร์มดีมากๆด้วยนะครับผมนะฮะแถมมึงเสกทางด้านของบอสออกมาฟาร์มโอ้แม่เจ้านะครับผมนะมึงก็ฟาร์มไวกว่าชาวบ้านเขานะเสแหมมึงเสกบอสมายังงี้นะคุณผู้ชมฮะรู้ทั้งรู้นะครับผมนะว่าทางด้านของบอสเนี่ยมี เอ พี มากกว่ามอนธรรมดาแน่นอนนะครับผมนะฮะโอ้โหมึงเสกบอสมาเลยอย่างงี้โอ้โหเวลเจ็ดร้อยก็แค่แบบสกิดนิ้วนะครับผมนะแหมมึงนี่โกงเหลือเกินนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะแอดมินก็ได้มาฟาร์มอยู่ที่เกาะสกายเปียด้านบนนะครับผมนะฮะอ่าเลเวลขึ้นปืดๆเลยนะคุณผู้ชมฮะนี่ทำการรับ quest แล้วก็ไปฟาร์มต่อแต่เอ๊ะลืมอะไรไปสักอย่างนะครับผมนะฮะเหมือน เอ็น พี ซี มันไม่คุยด้วยหรือยังไงหรือว่าอารมณ์ดีก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะเลยทำการเฮ้ยมึงไปลบ เอ็น พี ซี ทิ้งทำไมโอ้แม่เจ้า มึงนี่แน่นอนจริงๆนะ จี เอ็ม นะฮะก็คือไม่มีผู้คนแถวนั้นมึงก็ไปแกล้ง เอ็น พี ซี แล้วมึงจะรับ quest ยังไงวะเฮ้ยแอดมินมึงก็เห็นใจคนอื่นเขาบ้างเวลาเขามาฟาร์มเขาจะมารับ quest ยังไงวะเฮ้ยโอ้โห เอ็น พี ซี หายไปต่อหน้าต่อตาเลยคุณผู้ชมมาดูฉากนี้กันบ้างนะครับผมนะฮะไม่ใช่เพียงแค่เราเท่านั้นนะครับผมนะที่ฟาร์มฟาร์มไปแล้วก็รู้สึกเบื่อแอดมินมันก็รู้สึกเบื่อเลยมาสุ่มผลแต่ผลที่มันได้นั่นก็คือผล rubber นะครับผมนะฮะโอ้โหผลยางยืดนะคุณผู้ชมฮะหลังจากได้ผลยางยืดแอดมินก็เอามาให้ผู้สาวคนหนึ่งนะครับผมนะฮะหน้าตาดีใส่แว่นและทำการสวบสวบเข้าไปแล้วปรากฏว่าเฮ้ยไม่พูดไม่จาสักคำเหรอเออเอ้า แอดมินงงนะครับผมนะฮะหายไปต่อหน้าต่อตาไม่มีคำพูดคำจาใดทิ้งท้ายไว้เลยโอ้โหโมโหจัดเลยกลับมาฟาร์มดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะและคุณผู้ชมรู้ไหมครับผมนะว่าทำไมแอดมินถึงฟาร์มเวลไวขนาดนี้นะครับผมนะสังเกตดีๆคือมึงเสกมอนแล้วก็ฟาร์มโอ้โหกูว่าแล้วมันแปลกๆนะคุณผู้ชมฮะและในที่สุดแอดมินก็มาถึงเกาะสุดท้ายจนได้นะครับผมนะฮะกับเกาะ Water Seven นะครับผมนะฮะโอ้โหฟาร์มจะรวดเร็วแต่ที่ไหนได้คือมึงเสกมอนออกมาโอ้โห สภาพนะครับผมนะฮะไม่แปลกใจเลยเจ็ดร้อยเวลเนี่ยมึงได้มายังไงนะคุณผู้ชมมามาดูจังหวะนี้ผมนะฮะเห็นผู้เล่นใหม่ไม่ได้เลยแอดมินนั้นตัวสั่นทันทีนะครับผมนะเลยทำการเสกบอสเจ้าแฟรงกี้นะครับผมนะฮะโอ้โห เสกมาทำไมตั้งเยอะ what the hell นะครับผมนะ เมื่อผู้เล่นตายแล้วนะครับผมนะฮะมอนที่เสกมาหรือว่าแฟรงกี้ที่เสกมาก็เลยทำการเออเออเอาเอาคอมคอมกูเป็นไรเนี่ยโอ้โหคอมกระตุกเลยครับผมนะฮะดูเลเวลฮะโอ้โห มึงเสกบอสมาฟาร์มขนาดนี้เลยเหรอแอดมินไม่แปลกใจเลยนะครับผมนะว่าทำไมถึงไปโลกสองได้ไวไวนะครับผมนะฮะโอ้โหแม่เจ้าโว้ยมาดูฉากนี้กันต่อนะครับผมนะฮะดูฮะโอ้โหกูลายตาหมดเลยอ้าวเรียบร้อยนะครับผมนะจอฟ้าโอ้โห คอมรับไม่ไหวนะครับผมนะเพราะว่าแบบว่าหน้าจอมันลายเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอ้โหดูทำการเสกบอสขึ้นมารัวๆมึงแอดมินก็แอดมินนั่นแหละนะครับผมนะมึงเสกเวลเอาก็ได้มึงไม่ต้องมาฟาร์มอย่างนี้หรอกเออถ้ามึงจะฟาร์มเยอะขนาดนี้นะเออก็เข้าใจอยู่หรอกนะครับผมนะว่าเป็นแอดมินแต่มึงใช้ไม่ถูกที่ไงเออเป็นกูเนี่ยกูจะเสกเวลให้ดูนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ไม่เห็นมันต้องมานั่งฟาร์มให้มันเหนื่อยเลยอย่างนี้นะคุณผู้ชมเออสุดท้ายนะครับผมนะก็เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบจนได้นะครับผมนะฮะก็เลยตั้งหน้าตั้งตากลับไปที่โลกสองนะคุณผู้ชมฮะและสุดท้ายนะครับผมนะแอดมินก็ไปอยู่ที่โลกสองจนได้นะครับผมนะฮะคงจะมี อี พี ต่อไปยาวๆแน่นอนนะครับผมนะฮะโอเควันนี้คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเมื่อไหร่จะอัปเดตนะครับน้องๆ
So you're still thinking.